วันนี้ PreReview นะครับจะมารีวิวเกม ที่กำลังฮิตกันนะครับผม นี่นะครับผมเกมนี้เลยครับที่กำลังฮิตกันเดี๋ยวผมจะทำการเล่นให้ดูนะครับว่าเจ้าตัว iPhone SE ปี 2020 จะเล่นลื่นหรือแหลกหรืออะไรเรามาทดสอบดูพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกครับผมจะพาเข้าเกมก่อนนะครับปึ๊บ นี่ครับผมเข้าเกมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดออกก่อนเลยนะครับผม รอสักครู่นะครับทำการกดออกเคลียร์แรมก่อน ว่าเข้าเกมจะรอนานไหมเข้าเลยนะครับ ผมทำการเข้าเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู นะครับผมว่า เล่นแล้วมันจะแหลกหรือจะมีกราฟิกขนาดไหนผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับเกมนี้ผมจะทดสอบใน iPhone SE ปี 2020 นะครับซึ่งชิปตัวนี้ใช้ A13 นะครับ ได้ครับเริ่ม ผมทำการเล่นแบบประมาณสักครู่ให้ดูในการวิ่งการอะไรให้ดูนะครับว่ามันจะ ประมาณไหน ผมทำการปรับกราฟิก ปึ๊บผมหาตัวตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าปึ๊บ การแสดงผลผมเอาสูงสุด หมดแล้วครับผมปรับให้เป็นสูงสุด frame rate ผมเอา60 frame rate นะครับ แล้วก็ปรับให้มันสูงทุกอย่างผมจะปรับให้ high หมดแล้วครับ มาครับมาลองเล่นกันเลยนะครับ มาดูนะครับผมจะลองเล่นครับมาดูนะครับนี่อันนี้การหมุนนะครับว่ามันจะลื่นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับนี่คือการหมุนนะครับ ผมปรับความละเอียดที่60 frame rate นะครับ สรุปนะครับผมในการเล่นเจ้าเครื่องนี้มีอาการแหลกนะครับผม ซึ่งอาการแหลกน่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ ซึ่งมันมีกราฟิกที่สูงมาก ซึ่งผมปรับสูงสุดแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการแหลกให้ดูเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ การแหลก มันแหลกให้เห็นอยู่นะครับ เป็นบางช่วงในการที่เราบวกกับ monster นะครับผม มีอาการแหลกซึ่งเห็นได้ชัดสำหรับวันนี้PreReviewขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ